บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนนบียินา วะฮะบีบินามุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตันมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องผู้มีเกียรติ ที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์และหวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านครับ รายการคิดอย่างผู้ศรัทธาเนี่ย พูดกับพี่น้อง มาแล้วนะครับตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ย ประมาณ เกือบ600ตอนแล้ว นำเรื่องต่างๆที่เป็นประโยชน์ มาให้พี่น้องได้คิดแล้วก็ใคร่ครวญ แต่ละตอนแต่ละเรื่องเนี่ย ล้วนแล้วแต่ จะนำเอากุรอานหรือไม่ก็หะดีษ ไม่หะดีษก็กุรอานนี่แหละเอามาบอกกับพี่น้อง แล้วก็ชี้นำให้พี่น้องได้คิดใคร่ครวญในสิ่งต่างๆที่ผมได้นำมาบอก อยากจะถามพี่น้องสักนิดนึงว่าเราได้กี่ข้อล่ะ พูดมาประมาณเกือบ600ตอนเนี่ย พี่น้องได้กี่ข้อแล้ว ในสิ่งที่จะ ทำให้พี่น้องได้คิดใคร่ครวญแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ถ้าได้คุยไปในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันไปแล้วเนี่ย พี่น้องไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลยมันก็เสียเวลานะพี่น้อง เพราะนั้นรายการคิดอย่างผู้ศรัทธาเนี่ย ผมเนี่ยนะสนับสนุนให้พี่น้องได้นำเอา ปากกา เอากระดาษ มาจดทีละประเด็นประเด็นประเด็นสมมุติว่า วันหนึ่งที่เราคุยกันอะไร2ประเด็น ลงไปเลยในวันที่เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่เดือนอะไร และเวลาผ่านไปสัก 2-3 เดือน พี่น้องก็นำเอามาทบทวนดูโอ้เราได้รับประโยชน์ แล้วก็ลองจดเป็นข้อๆดูซิว่าเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองมากขึ้นแค่ไหน อย่าย่ำอยู่กับที่พี่น้องวันนี้ฟังโอ้ดีจริงๆเลยผ่านไป2วันลืม วันต่อไปก็ฟังทุกวันเลยดีดีดีหมดเลยแต่ว่าไม่ได้จดบันทึกแล้วก็ไม่ได้มีผลอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงภารกิจแห่งชีวิตของเราเลยแม้แต่น้อย ถ้าอยู่ในสภาพที่ไม่เปลี่ยนแปลงเลยเนี่ยพี่น้องขาดทุนนะ ขาดทุน ผมเองเวลาอ่านหะดีษให้พี่น้องฟังหรือว่าพูดคุยกับพี่น้องตอนใดนะผมเตรียมตัวนะพี่น้อง ต้องหาหะดีษมาจดเป็นประเด็นตั้งหัวข้อ และผมเองก็ได้รับประโยชน์ นะครับพี่น้องต้องพยายามนะให้ได้รับประโยชน์ทุกตอนไปในการที่เราได้พูดคุยกัน และก็ทุกๆรายการแหละพี่น้องพยายามถ้าได้นั่งฟังได้นั่งชมแล้วเนี่ย ขอให้เราได้เอาประโยชน์ได้บันทึกจดเอาไว้เพื่อที่จะเป็นผลในการที่เราจะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น ในสถานะของการเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วันนี้ ถามกับพี่น้องข้อหนึ่ง เราเนี่ยประทับใจอะไรต่อกันและกันบ้าง ในฐานะที่เป็นสามีกับภรรยากัน วันนี้เอาเรื่องครอบครัวสักนิดหนึ่ง ถามภรรยาเนี่ยว่าภรรยาประทับใจอะไรสามีบ้าง แล้วก็ถามสามีด้วยนะก็ว่าสามีเนี่ยประทับใจอะไรภรรยาบ้าง แล้วก็พี่น้องลองหาคำตอบกันดู นะครับประทับใจอะไรบ้างเพราะเรื่องเนี่ยพอเราไปอ่านในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเนี่ย มันก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันในครอบครัวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีคนกลุ่มหนึ่งครับ ชื่ออาตอ นะครับแล้วก็ท่านอุบัยดอิบเนอุมัยริน ท่านอาตอกับท่านอุบัยดเนี่ยสองซอฮาบะนี้ เข้ามาหาท่านหญิงไอชะห์ มาถามคำถามอยู่ข้อหนึ่ง ฟะกอละอับดุลลอฮิบเนอุมัยร นะครับ ท่านอับดุลลอฮิบเนอุมัยร นะครับ ได้ถามนะครับถามท่านหญิงไอชะห์ นะครับ ท่านอับดุลลอฮิบเนอุมัยรนะครับ ได้ถามว่า ฉัน นะครับได้ขอโทษทีท่านอับดุลลอฮิบเนอุมัยรเนี่ย เข้าไปพร้อมกับท่านอุบัยดอิบเนอุมัยร นะครับโดยท่านอัลตอได้รายงาน สองท่านเข้าไปหาท่านหญิงไอชะห์ เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ ที่ผมเกริ่นคำถามว่าเราเนี่ยประทับใจอะไรในตัวสามีบ้างถามสามีทุกคนว่าประทับใจอะไรในตัวของภรรยาบ้างเนี่ย มันจะนำพาเข้ามาสู่ความคิดใคร่ครวญเรื่องที่เกิดขึ้นกับท่านหญิงไอชะห์ ที่ท่านหญิงไอชะห์เนี่ย ถูกถามว่า ฮัดดิซีนาบิอะญะบิชัยอินรอไอติฮิมินรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โอ้ท่านหญิงไอชะห์ เธอบอกพวกเราหน่อยได้ไหม ถึงสิ่งที่เธอเนี่ยประทับใจมากที่สุดที่เธอเห็นจากตัวของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโอ้โห เธอประทับใจอะไรในพฤติกรรมของท่านนบีประทับใจอะไรที่ได้เห็นจากท่านนบีเนี่ยประทับใจอะไรบ้าง เธอบอกพวกเราหน่อยได้ไหม ฟาบะกัต ท่านหญิงไอชาถูกถามคำถามนี้แล้วร้องไห้ อัลลอฮ์ร้องไห้ ฟัวก็ลัดแล้วนางก็กล่าวนะครับตอบท่านอับดุลลอฮิบนุอุมัยร ตอบว่า กอมาไลละตันมินัลลายาลีมีอยู่คืนหนึ่งท่านนบีได้ลุกขึ้นเพื่อที่จะละหมาดตะฮัจญุด ในขณะที่ลุกขึ้นจากที่นอนเนี่ยนะฟะกอละลี เขาก็กล่าวกับฉัน ยาอาอิชะซารีนีอะตะอับบะดุลิร็อบบีอัลลอฮุอักบัร โออาอิชะเอ๋ย คืนนี้เธอปล่อยให้ฉัน ได้เข้าเฝ้าอัลลอฮ์ ด้วยการละหมาดตะฮัจญุดหน่อยเถอะ ด้วยมารยาทอันสูงส่งของท่านรอซูล เห็นหรือยังพี่น้องที่อัลลอฮ์ได้รับรอง ว่าในตัวของท่านรอซูลนั้นเป็นแบบอย่างที่ดีงามอย่างยิ่ง ว่าในตัวของท่านรอซูลนั้นละอาลาคุลุกินอาซีม เป็นผู้ที่มีมารยาทอันยิ่งใหญ่เป็นผู้ที่มีจรรยามารยาทที่สูงส่งมากเหลือเกิน ถ้าจะลุกขึ้นละหมาดตะฮัจญุดนะไม่ต้องไปขออนุญาตภรรยาก็ได้ แต่อันเนื่องมาจากท่านรอซูลเห็นว่า ภรรยานะก็มีความปรารถนาอยากจะนอนใกล้ชิดกับเรา เราลุกขึ้นที่จะทำอิบาดะห์กับอัลลอฮ์เนี่ยเราก็ควรที่จะขออนุญาตแต่ไม่ใช่วาญิบนะที่จะต้องขออนุญาตภรรยา สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ท่านไอชาประทับใจเป็นประเด็นแรกนะเดี๋ยวประเด็นต่อๆมามีอีก ประทับใจเหลือเกินว่าท่านรอซูลเนี่ยอัลลอฮ์มีกิริยามารยาทที่เรียบร้อยจริงๆเป็นกิริยามารยาทที่สูงส่งมากเหลือเกินซารีนีอะตะอับบะดุลิร็อบบีไอชาเอ๋ย คืนนี้ฉันขออนุญาตนะ คืนนี้ปล่อยให้ฉันได้เข้าเฝ้าอัลลอฮ์ด้วยการละหมาดตะฮัจญุดนะ อัลลอฮ์มีมารยาทที่สูงส่งมากนี่คือสิ่งหนึ่งนะหนึ่งในสิ่งทั้งหลายที่ท่านหญิงไอชาประทับใจมากเหลือเกินจากการปฏิบัติของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เอาหยุดตรงนี้นิดหนึ่งถามว่าภรรยาทั้งหลายที่ฟังอยู่ในขณะนี้ ประทับใจอะไรในตัวของสามีบ้าง บางคนประทับใจว่าโอ้โหสามีฉันนี่มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูง เป็นระดับผู้จัดการสาขานะ มีเงินเดือนเยอะ รวย หล่อ ขับรถยี่ห้อดีผูกเนคไทแล้วดูเท่ บางคนประทับใจสามีแบบนี้ ถามว่าละหมาดหรือเปล่ายังไม่สนใจละหมาด สนใจอย่างเดียวก็คือหล่อรวยเงินเดือนเยอะมีตำแหน่งเป็นที่ อะไรชื่นชมของคนในสังคม นั่นเราประทับใจในทางที่เลวทั้งนั้นเลย ในทางแห่งการบ้าคลั่งในดุนยาทั้งนั้นเลย ดูต่อ ฟะกุลตุฉันก็กล่าวกับท่านรอซูลหลังจากที่ท่านรอซูลมาขออนุญาตฉันเพื่อที่จะเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ด้วยการละหมาดตะฮัจญุด กุลตุฉันกล่าวว่าวัลลอฮิอินนีละอุฮิบบุกุรบะกะ วะอุฮิบบุมายะซุรรุกะ ฉันขอสาบานต่ออัลลอฮ์แท้จริงฉันเนี่ยนะฉันชอบเหลือเกิน มีความรักมากที่สุดในการที่จะนอนอยู่เคียงข้างท่านแต่ฉันเองก็รักที่สุดเหมือนกันในการที่จะทำให้ท่านเนี่ยมีความสุขใจ เพราะฉะนั้นถ้าท่านสุขใจที่จะเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ด้วยการละหมาดตะฮัจญุดเชิญเถอะ เพราะฉันเองก็สุขใจไปด้วยที่เห็นท่านเนี่ยมีความสุขในการเข้าเฝ้าอัลลอฮ์โอ้โห ถามว่าตรงนี้เราได้อะไรเนี่ย ภรรยามีความสุขที่เห็นสามีได้ละหมาดตะฮัจญุดจะมีสักกี่คนในหมู่พวกเราพี่น้อง ภรรยามีความสุขที่มองไปยังสามีและเห็นสามีละหมาดตะฮัจญุด ภรรยาเนี่ยเป็นผู้หนึ่งที่มีจิตใจสูงส่งมาก ถ้าสามีจะลุกขึ้นละหมาดตะฮัจญุดบังเชิญเลยฉันก็มีความสุขไปด้วย แต่คืนนั้นท่านหญิงไอชาไม่ได้ละหมาดตะฮัจญุดร่วมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่ท่านหญิงไอชาก็ มีความสุขเหลือเกินที่เห็นท่านรอซูลได้ยืนละหมาดตะฮัจญุด ดูนะท่านหญิงไอชาเล่าให้ฟังต่อไปอีกว่า ฟะกอมะฟะตะตอฮะรอซุมมะกอมะยุศ็อลลี ท่านนบีก็ลุกไปแล้วก็ไปอาบน้ำละหมาดเสร็จแล้วก็มายืนละหมาดด้วยความสงบนิ่ง ฟะลัมยะซัลยับกี ยืนละหมาดก็คงร้องไห้ ละหมาดไปก็ร้องไห้ไปละหมาดไปก็น้ำตาร่วง ฮัตตาบัลละฮุจเราะฮูซุมมะบะกาฟะลัมยะซัลยับกีฮัตตาบัลลัลอัรฎ ละหมาดแล้วก็ร้องไห้จนกระทั่งเนี่ยเปียกมาที่หน้าอก เวลาสุญูดลงไปเนี่ยจนกระทั่งผ้าปูละหมาดพื้นห้องเนี่ยมันเปียกอันเนื่องมาจากน้ำตา ของท่านรอซูลไหลออกมาอย่างมาก ท่านหญิงไอชามองเห็นท่านรอซูลร้องไห้แล้ว นางก็ร้องไห้ไปด้วย มีความสุขที่สามีเนี่ยละหมาดตะฮัจญุดแล้วร้องไห้เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮุอักบัร ฟะลัมยะซัลยับกีฮัตตาบัลลัลอัรฎนบียังคงร้องไห้อยู่จนกระทั่งน้ำตาเนี่ยเปียกพื้นห้อง วะจาอะบิลานยูอัซซินุฮูบิศศอลาฟะลัมมารออาฮูยับกี หลังจากนั้นบิลานก็มาอาซานละหมาดซุโบฮ์นบีละหมาดเสร็จแล้วนบีก็ยังคงร้องไห้อยู่ ท่านญิบรีลเข้ามาขออนุญาตท่านนบีแล้วก็เปิดประตูแล้วนบีเห็นนบีร้องไห้เนี่ยนะ ท่านญิบรีลท่านบิลานนะครับก็ถามท่านรอซูลบอกว่าตับกีวะกอดกอฟารัลลอฮุละกะมาตะกัดดะมะมินซัมบิกะวะมาตะอัคระ ท่านนบีร้องไห้ด้วยหรือ อัลลอฮ์ท่านนบีร้องไห้ทำไม ก็ท่านน่ะอัลลอฮ์อภัยโทษให้แก่ท่านมา ทั้งหมดที่ผ่านมาท่านเป็นมะซูมเป็นผู้บริสุทธิ์ไร้มลทินท่านไม่มีบาปอีกแล้วไม่ใช่หรืออัลลอฮ์อภัยโทษบาปให้แก่ท่านที่ผ่านมาแล้วก็อภัยล่วงหน้าไว้ด้วยท่านเป็นมะซูมเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ไร้มลทินแล้วไม่ใช่หรือ ฟะกอละท่านรอซูลกล่าวตอบอย่างนี้นะอัฟลาอากูนุอับดันชะกูรอ ด้วยความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ให้มากขนาดเนี่ยแล้วฉันจะไม่ให้ฉันเป็นคน เป็นบ่าวผู้ขอบคุณอัลลอฮ์กันนั้นหรือ ก็ด้วยการที่อัลลอฮ์อภัยโทษให้แก่ฉัน ในบาปที่ผ่านมาและก็อภัยโทษล่วงหน้าในบาปที่จะมาถึงหมายความว่าท่านนบีเป็นมะซูมเนี่ยอัลลอฮ์ไม่เอาผิดอีกแล้วเนี่ยเป็นความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินแล้วจะไม่ให้ฉันเนี่ยเป็นบุคคลที่เป็นบ่าวที่ขอบคุณอัลลอฮ์กันนั้นหรือด้วยความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แล้วจะไม่ให้ฉันเป็นคนที่ขอบคุณอัลลอฮ์กันนั้นหรือ ประเด็นสำคัญก็คือว่าท่านหญิงไอชาเนี่ยประทับใจท่านรอซูล ที่ในยามค่ำคืนเนี่ยขออนุญาตนางในการที่จะละหมาดตะฮัจญุด ท่านหญิงไอชาเห็นพฤติกรรมของท่านรอซูลในการยืนเข้าเฝ้าอัลลอฮ์แล้วร้องไห้ อัลลอฮ์มันเป็นภาพที่ท่านหญิงไอชาประทับใจจริงๆแล้วก็สิ่งหนึ่งที่บิลาลมาถามท่านนบีบอกว่าท่านรอซูลอัลลอฮ์อภัยโทษให้แก่ท่านทั้งหมดแล้วทำไมท่านจึงร้องไห้ด้วย ท่านนบีก็บอกว่าก็นี่ไง ด้วยความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่มหาศาลที่อัลลอฮ์ให้แก่ข้าให้แก่ฉันเนี่ย แล้วจะไม่ให้ฉันเป็นบ่าวที่ขอบคุณกันนั้นหรืออัลลอฮฺอักบัร สามสิ่งสามอย่างตรงนี้พี่น้องเอาไปใคร่ครวญพิจารณาดูให้ดีนะ เราเนี่ยได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ขนาดไหนแล้วเราเป็นบ่าวที่ขอบคุณอัลลอฮ์บ้างหรือเปล่า เราละหมาดเนี่ยเคยร้องไห้เพื่ออัลลอฮ์หรือเปล่าเป็นภาพที่ท่านหญิงไอชาประทับใจมากภาพเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นกับเราไหม มารยาทอันสูงส่งเราเคยปฏิบัติกับภรรยาหรือเปล่าเหมือนดังที่ท่านรอซูลปฏิบัติกับท่านหญิงไอชาจะลุกขึ้นละหมาดตะฮัจญุดเนี่ยบอกกับท่านหญิงไอชาบอกว่าดารีนีอะตะอับบดุลิร็อบบี โอ้ไอชาคืนนี้ฉันขออนุญาตนะปล่อยให้ฉันได้เข้าเฝ้าอัลลอฮ์ด้วยการละหมาดตะฮัจญุดด้วยเถิด อัลลอฮ์สามประการเนี่ยเป็นความสูงส่งที่บ่าวคนหนึ่ง ถ้าได้ปฏิบัติแล้วอัลลอฮ์ให้ความสูงส่งอัลลอฮ์ให้ความดีงามเกิดขึ้นแก่ชีวิตของเขาอย่างมากมายเพราะฉะนั้นลองถามตัวของเราดูนะครับว่าเราประทับใจอะไรสามีบ้าง แล้วสามีทุกคนก็ลองถามดูสิประทับใจอะไรกับภรรยาบ้าง รู้สึกสบายใจรู้สึกมีความสุขด้วยไหมที่สามียืนละหมาดแล้วร้องไห้กับอัลลอฮ์ สามีที่ปฏิบัติภารกิจทางดุนยาเนี่ยลองดูซิถ้าหากว่าเห็นภรรยาคุมฮิญาบแล้วนะรู้สึกประทับใจไหม ต้องประทับใจในการเป็นบ่าวที่ดีของกันและกันนี่คือจิตสำนึกของการเป็นผู้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์